เอาใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ Dreamratchani ค่ะ EP นี้นะคะ เรากำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปสัมผัสกับความหนาวมากนะคะ เรากำลังจะไปที่ดอยอินทนนท์นะคะ เห็นเขาบอกนะคะว่า ถ้าสมมติข้างล่างของเชียงใหม่เนี่ย อุณหภูมิสัก 30 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ย ติดลบนะคะ ลบไปเลยนะคะ สัก 10 องศานะคะ ก็น่าจะประมาณ 20 นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เช็คนะคะ ว่าข้างล่างเนี่ยประมาณสักกี่องศานะคะEP นี้นะคะเราขึ้นไปประมาณวันที่ 29 ตอนท้ายเดือนตุลาแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าข้างบนเนี่ยจะหนาวแค่ไหน แต่วันนี้นะฝนตกนะคะ ตกแต่เช้าเลยนะคะ ต้องไปลุ้นนะคะว่าข้างบนเนี่ยสภาพอากาศมันจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าสมมติว่าฝนมาแบบนี้ข้างบนส่วนมากมันจะไม่ใช่ทะเลหมอกอ่ะ มันจะเป็นแบบ มันจะขาวไปหมดเลยอ่ะ คือบรรยากาศเราก็ต้องไปลุ้นกันดูนะคะ ว่ามันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ลุ้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ฝนแบบ รินโปรยปลายลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ
Okay.
มะพร้าวแช่เย็นเป็นลูก อุ้ยนี่เอามะพร้าวแช่เย็นดีกว่าอยากกินน้ำมะพร้าว แต่เราไม่ค่อยหิวอ่ะ เราไม่ค่อยหิวอะสิ เราไม่กินข้าวซอยด้วยอ่ะ ความหมาย
อ่า
เอาขนมจีนน้ำยาป่าแล้วกัน เอ้ยขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่า ตะกี้นะคะ เมนูอาหารของเขานะก็มีเยอะนะ signature ก็ประมาณข้าวซอยอะค่ะ จะมีข้าวซอยหมูข้าวซอยเนื้อ รวมนู่นนี่นั่น และนอกจากข้าวซอยก็มีขนมจีนให้ด้วย น้ำเงี้ยวน้ำยาป่ากะทินะคะ ตำไทยปูปลาร้าทุกสิ่งทุกอย่างคือก็รวมไว้ในนี้เลยนะ ค่อนข้างที่จะครบเหมือนกันนะคะ แซ่บนะคะร้านนี้ โอ้ยเก๋มากๆเลย แล้วแบบว่า โอ๊ย อีกแล้ว คือแบบทำไมตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้ อันนี้คือที่แบบว่า ทิชชู่ อุ๊ย น่ารักมากๆเลย เอาจริงๆนะ ร้านนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นความตั้งใจที่แบบว่าเราจะมานะ แต่พอแบบผ่านแล้วแบบว่าอุ๊ยหาอะไรกินแบบหิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจากตัวเชียงใหม่ที่จะขึ้นดอยอินทนนท์อย่างเงี้ยระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยก็ นานพอสมควรนะ นานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แล้วเราออกเช้า <chuckles> เช้าอย่างเงี้ยค่ะ
กี่โมง
เช้าก็ประมาณตอนแรกอะบอกน้องช่างภาพบอกทีมว่าแก9 โมงนะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บติ๊งหนึ่งติ๊งหนึ่งแบบขออีก10แล้วกันนะแกอะไรอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะมาถึงนะ
ไม่ต้องมาครับ
สรุปตอนนี้ 11 โมงค่ะเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะครับ
ข้าวซอยเนื้อค่ะ
ตอนนี้
ขอบคุณค่ะโอ้แบบอลังการมากๆเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะ คุณผู้ชมขาแล้วมาดูนะคะโอ๊ยทำไมเราแบบ sensitive กับเรื่องพวกนี้จริงๆคือมันเก๋แบบ ให้ทายว่าอันนี้ใส่อะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตะเกียบที่ใส่ตะเกียบคุณผู้ชมขาคือแบบทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเนี่ยคือจะเป็น กะลาหมดเลย อันนี้คือเกลือว่างั้นคือเก๋อะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าเครื่องปรุงอะไรพวกนี้เนาะอันนี้พริกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นแบบว่าพวกเครื่องปรุงต่างๆอะนะคะแล้วนะคะเมนูที่เราสั่งมาวันนี้ก็มีข้าวซอย signature ของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ขนมจีนขอกินดีกว่ากินก่อนเลยดีกว่าอุ๊ย ช้อน เก๋มากๆเก๋มากๆเลย นะคะเขาก็จะประดับตกแต่งมาแบบนี้ อะไรเงี้ยคือพร้อมในเซตเดียวถ้วยเดียวเลยเก๋มากๆขอชิมก่อนแล้วกันนะคะ หันทางไหนถึงจะถนัด ขอถามหน่อยว่าเราจะกินลำบากไหม อู้ร้อนๆอยู่เลยอะ ขอชิมก่อนเลยแล้วกันนะคะ คำโตๆเลยนะ อืม รสชาติก็แบบเข้มข้นเอาเรื่องนะคะ โอ้แบบบรรยากาศของร้านนี่นะคะการตกแต่งของเขาคือต้องบอกเลยว่าแปลกแปลกจริงๆแล้วก็มีความสวยงามคือแบบมันลงตัวสุดๆนะคะแล้วก็มีมุมนะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะ ถ่ายรูปได้หลายมุมเหมือนกันนะ อย่างเช่นมุมนี้ แล้วก็ขอโทษนะคะ มี prop ให้ด้วยนะคะ หมวกนะคะ เหมือนในรูปเลยนะคะ หมวกทำจาก เขาเรียกว่าอะไรกะลามะพร้าวแหละเนาะครึ่งหนึ่งของลูกอ่ะ อือหือเปลือกมะพร้าวนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ เดินทางแล้วนะคะ เพราะว่ากว่าที่จะถึงดอยอินทนนท์กลัวว่ามันจะไม่ได้บรรยากาศแล้วก็รูปสวยๆ เพราะว่ากลัวว่าฝนจะมานะคะ ไปกันค่ะ
Okay.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าสู่จุดอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ นี่ทางเข้าก็จะมีอย่างนี้เลย มีเจ้าหน้าที่นะคะ ดูแลความปลอดภัยแล้วก็ด่านนะคะ ไปกันเลย ก็ตอนนี้นะคะ เราใกล้จะถึงไร่แล้วนะคะ ก็ โอ้ยทางขึ้นนะคะ สัมผัสได้แล้วนะคะ อากาศอะเย็นแล้วนะโอ้โหแต่อยากจะให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปบนไร่เนาะเดี๋ยวจะให้ดูทางที่จะเข้าไปนะคะ โอ้โหทางขึ้นของเรา หวาดเสียวมากๆ ตอนนี้นะคะก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะหาทางเข้าแทบที่จะไม่เจอนะคะในที่สุดก็มาเจอป้ายแล้วนะคะ ทางลงค่อน
ลงไงวะ
ข้างที่จะหวาดเสียว โอ้น่ากลัวมาก
ก็นั่นแหละ
ถ้าลงไม่ได้เราทำไงดี ตอนนี้นะคะก็คือแบบว่า <laughs> เรากลัวเราไม่กล้าขึ้นรถอ่ะ เราเลือกที่จะเดินอ่ะ คือแบบดูทางมันชันมากอ่ะ อันนี้คือบอกเลยนะว่าแบบ ไม่ได้เฟกนะ แต่คือมันกลัวจริงๆอ่ะ เลือกที่จะเดินอ่ะ <laughs> ชันมากอ่ะโคตรน่ากลัว จากทางลงตะกี้ไปที่ไร่ลุงทองนะคะ ก็ประมาณอีก1 กิโลเมตร ตอนแรกนะคะ เราบอกทีมของเราว่าเราจะขอเดินแล้วกันนะคะ คือเรากลัวมาก แต่พอสอคะมัน1 กิโลเมตร หนูจะเดินได้ไงลูก ก็ต้องขึ้นรถกับเขานะคะ คือตอนนี้แบบ <laughs> กลัวแล้วคือแบบเกาะ นะคะ เกาะตอนนี้คือแบบกลัวมากอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูทางขึ้นไปอีกนะคะ โอ้ยแบบ โอ้ยในที่สุดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ลานจอดรถนะคะ ของไร่ลุงทองค่ะสวนดอกไม้ไฮเดรนเยีย โอ้มีที่จอดหรือเปล่านะคะ เต็มหมดเลย น้องๆเขาเอาเก้าอี้มาให้คุณผู้ชมน่ารักมากๆขอบคุณค่ะ นะคะ ฟองเซ่เรา EP นี้
ทำไมเราต้องขึ้นที่นี่
ทำไมเราต้องขึ้นที่นี่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีก่อนที่จะไปไร่ลุงทองนะคะ ซึ่งมันอยู่บนดอยอินทนนท์แต่มันไม่ได้อยู่จุดสูงสุดนะคะ ก็ทางค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆ สมมตินักท่องเที่ยวที่มานะคะ ต้องขับรถมาตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ เขามีลานจอดรถไว้ให้เสร็จปุ๊บ ก็จะมีรถของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะนำเราเข้าไปในไร่อีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> ครั้งแรกของการ โอ้ยตายตายของการเข้าสวนแบบมาเที่ยวแบบ นะโอ้ยตายแล้วฟองเซ่ฉันอุ้ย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  คุณผู้ชมค่ะ เมื่อกี้นะคะเราบอกอ่ะน้องเขาบอกว่าตอนนี้เรามาถึงที่ไร่อ่ะมันจะบ่าย 2แล้วแล้วกว่าที่เราจะลงไปข้างล่างอีกเงี้ยเรากลัวว่ามันจะมืดค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเลยบอกน้องเขาว่าดิฟเลยนะเร็วๆเลยนะแล้วดูสภาพดิฉันนะคะตอนนี้ ตะกี้นะคะเราบอกช่างภาพว่าวินแกระวังกล้องตกนะอะไรเงี้ยคือไม่เป็นห่วงกูเลย โอ๊ย อุ๊ย สภาพดิฉันวันนี้โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
โฟกัสก็ไม่ทันดู
โฟกัสขนาดกล้องเรานะคะโฟกัสก็ไม่ทันนะคะ ตาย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 ต้องบอกเลยว่าตอนกลับเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วกันนะคะ
ทางเป็นแบบนี้เลยนะ
โอ้ เป็น ทุ่งนาขั้นบันไดนะคะเป็นการทำนาขั้นบันได โอ๊ย วินแกว่าถ้าฉันนอนลงมันจะกิ้งไปกิ้งมาไหม
กิ้งไปสิ
มันไม่ใช่อะไรนะคือ
จับสองมือแน่นๆ
ขนาดยืนอะคือนี่โคตรแน่นเลยนะคือเรากลัวเราโดนเหวี่ยงเราตกรถแต่จริงๆนะคุณผู้ชมคือแบบ องศาดู skill การยืนนะคือแบบ มัน <laughs> แบบมันไม่ได้แบบทำเล่นนะนี่มันจริงจัง เลยอะ คือแบบมันเหวี่ยงมาก แล้วจังหวะที่ว่าเหวี่ยงอะเราสามารถตกรถได้เลยนะคะคุณผู้ชม
อื้อหือ
<chuckles> คือแบบ <chuckles> ถึงแล้วนะคะคนขับค่ะสุดยอดเลยค่ะ <chuckles> คือแบบว่า โอ๊ยตายคือแบบหัวโยกหัวคลอนกันเลยทีเดียวคือแบบสภาพนะคะคือแบบ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะตอนนี้นะคะขอจัดระเบียบสังคมตัวเองก่อน เป็นไงล่ะบอกเขาบอกว่าดิฟเลยเป็นไง เป็นไง เจอเจ้าถิ่นพาแบบว่า <chuckles> แวนนะคะเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปชม บรรยากาศทุ่งไฮเดรนเยียกันค่ะ <chuckles> ขาอ่อนไปครึ่งทางลงแต่แบบน่ารักนะคะการ service ก็จะแบบมีโน่นนี่นั่น นะคะตอนนี้นะคะเราก็จะเลือก prop นะคะเป็นการไปถ่าย รูปถ่ายแบบกันนะคะเอาอันไหนดีเอ่ยอันนี้ก็สวยอันนี้คือดอกจริงเลยนะคะ
มันใหญ่ไป
อันนี้ใหญ่ไป
เอาอันนู้น
อันนี้มา น่ารัก
เออเอาเนี่ยอันเนี้ย
อะไร <chuckles> น่ารักกระทะรัดมากเดี๋ยวเอามาอันนี้คือดอกจริงเลยนะคะไฮเดรนเยียดอกจริงเลย ได้ prop เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า เจ้ากังหันน้อยนะคะถึงเรียบร้อยแล้วนะคะทุ่งไฮเดรนเยียนะคะที่บนดอยอินทนนท์นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ไร่ลุงทองนะคะซึ่งรู้สึกว่าแบบพอมาถึงแล้วแบบสมกับที่เราแบบบุกป่าฝ่าดงมาจริงๆนะคะคุ้มมากๆเลย สวยมากๆรอบๆนะคะก็นอกจากทุ่งไฮเดรนเยียแล้วนะคะก็จะมีทุ่งนาขั้นบันไดสลับสับเปลี่ยนไปนะคะวิวคือต้องบอกเลยแบบเกินคำว่าล้านจริงๆนะคะก็เดี๋ยวเราขอไปเก็บบรรยากาศให้ดูเลยเนาะ นี่สไตล์ของเราวันนี้เราก็ขอแบบว่า <laughs> ยังไงยังไงเดี๋ยวนะคะ อุ๊ยพอดิฉันเยอะไปหมดเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะ ดีมหนูจะเยอะไปไหนลูก นะคะได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้เลย
ไม่ได้ก็ต้องได้ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพ็อปเรา นะคะก็เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศเดี๋ยวพาดูในตัวบริเวณข้างในดีกว่าตอนแรกว่าจะใส่หมวกคือแบบเยอะไปเดี๋ยวอยากให้เห็นบรรยากาศมาดูกันเลย
อ๋อ
ยินดีต้อนรับค่ะดอยอินทนนท์ค่ะไร่ลุงทองนะคะดอกไฮเดรนเยียค่ะ เฮ้ยบรรยากาศคือแบบ feel แบบได้ด้วยอ๋อต้องบอกก่อนเลยเนาะตอนแรกอะที่เราบอกว่า ขึ้นมาข้างบนเนี่ยแล้วมันจะอากาศเป็นยังไงต้องบอกเลยนะว่าดิฉันไม่ได้เวอร์คนเดียวนะลองให้สัมผัสแบบคนนักท่องเที่ยวที่มาอย่างเช่นเอาคุณพี่ท่านนู้นนะคะมองไปแพนไปนิดนึงนะคะ เป็นไงล่ะหนาวนะไม่ใช่ไม่หนาวนะคะหนาวอยู่นะ เดี๋ยวเราจะพาชมทุ่งดอกไฮเดรนเยียไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้ยคือแบบอารมณ์ตอนนี้คือแบบเริ่มจะหนาวแล้วนะ คืออากาศมันก็เย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะคะ EP นี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยไร่ลุงทองนะคะ ดอกไม้ดอกไฮเดรนเยียท่ามกลางไร่นาทุ่งข้าวนะคะ สวยมากหรือเปล่าเอ่ย ให้กี่คะแนนคะสำหรับ EP นี้ฟรองเซ่นะคะ และ Dreamratchani ต้องลาไปแล้วนะคะ ฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สนับสนุนเราทั้งทริปเลยนั่นก็คือ DR Clinic ค่ะ ใครนะคะที่ต้องการอยากจะเพิ่มผิวขาวหน้าเรียวสวยครบจบอยู่ที่ DR คลินิกเลยค่ะ และนะคะ EP นี้ฟรองเซ่แล้วก็ Dreamratchani นะคะ พร้อมกับไร่ไฮเดรนเยียนะคะของลุงทองนั่นเองนะคะ อยู่ที่พิกัดก็คือดอยอินทนนท์นะคะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากที่จะมาก็เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ พีนี้นะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ปักตะไคร้ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจได้นะคะลาไปแล้วค่ะ ต้องไม่ให้มันกระแทกหลัง
ใช่
แก้ว EP นี้นะคะ แก้วมาก <laughs> โอ้ย ตอนแรกโอ้ย <laughs> พูดก็จะไม่ได้พูด กำลังจะกลับกันแล้วค่ะตอนนี้ คือต้องบอกว่าแบบ สมคำล่ำลือคือมันสวยจริงๆแหละ แต่คือแบบเราก็มาลุ้นเนี่ย ตอนนี้จะกลับแล้ว เย็นแล้วค่ะ นี่น่าจะประมาณกี่โมงนะ
3 โมง
นี่ก็ประมาณ3 โมงนะคะ3 โมงก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่เลยนะคะ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะคะ ถ้าแสงแดดออกนี่น่าจะโอ้โหสวยแบบมากเลยแหละ ต้องบอกเลยนะคะว่า EP นี้เนี่ย โอ้โห เหมือนเราอยู่ที่เวียดนามเลยอะ จริงๆนะ คือแบบว่าดอกไฮเดรนเยียนี่คือแบบมีหลากหลายสีมากๆนะคะ แล้วก็สัมผัสกับภูเขาโอ้เรากำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ดูทางขึ้นค่ะ
ไปเลยทางเดียว คันเดียวเท่านั้นเลย คันเดียว
โอ้ย เอฟเฟกต์ตลอดทางนะคะ